สายโนนค่านะครับ บุ่งขี้เหล็กนะครับน้ำ เส้นทางจากบุ่งขี้เหล็กจะไปโนนค่านะครับสายน้ำค่อนข้างแรงนะครับ ต้นไม้โดนพัดหักโค่นเลยนะครับเราไม่รู้ว่าถนนจะโดนเซาะขนาดไหนนะครับรถเล็กรถใหญ่ก็ไม่ควรผ่านเนาะ เพราะว่าปริมาณน้ำค่อนข้างสูงเลยนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศของน้ำครับ ต้นสะเดาวไปแล้วนะครับถนนไปแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้จะผ่านมาหมู่หนึ่งตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับ รถไถก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะไปดีหรือเปล่า แอดมินจะลอยแล้วนะครับตอนนี้เดินอยู่ริมถนนนะครับ จะออกตำบลโนนค่าครับ มวลน้ำจากเสมาถือว่าเยอะอยู่นะครับ มีคนอยู่กลางทุ่งด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดู เป็นสัมภาษณ์พี่เขาดีกว่า ไม่ค่อยจะมั่นใจใช่ไหม โอ้น้ำเยอะมากนะครับ แรงด้วยนะครับต้น สูงเนินบ้านฉันครับบรรยากาศนะครับ อ๋อนี่รถไถจอดชมน้ำนะครับ พี่ไปไหนไปดูน้ำนะ ครับสูงเนินบ้านฉันครับพี่ครับน้ำขึ้นตามอะไรครับนะ
2 วันแล้ว
2 วันแล้วเนาะ
2 วัน
อันนี้รถเล็กผ่านลำบากใช่ไหม
อันตรายแหละพูดง่ายๆ
ไปไม่ได้ครับ
อันตรายเนาะ
จะผ่านนะ
เส้นนี้เราอยู่
รถใหญ่ก็ไปไม่ได้ครับ
อันนี้เราบุ่งขี้เหล็กเนาะ
ครับ
บุ่งขี้เหล็ก นี่จะเดิน
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
ตรงไปนี่คือ
นนค่า
พวงไปตำบลโนนค่า
ตำบลนนค่า
โนนค่าเนาะ ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศของน้ำนะครับ อยู่กับพี่อะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อสิทธิ์ครับ
พี่สิทธิ์ครับกับพี่อะไรเอ่ย
แอด
พี่แอดเนาะขอบคุณมากครับพี่สิทธิ์พี่แอดนะครับมาดู ทุ่งนะครับไม่ใช่ทะเลนะครับอันนี้ไม่ใช่ทะเลนะครับ ปริมาณน้ำอันนี้มันมาจากเสมาหรือว่าน้ำจาก เสมาเนาะ
ประมาณนั่นแหละ
เสมาเนาะเดี๋ยวมันจะไปรวมลำตะคองตรงนู้นเนาะ มวลน้ำยังเยอะอยู่นะครับที่ บุ่งขี้เหล็กนะครับ ถนนสายนนค่าบุ่งขี้เหล็กนะครับจะออกบ้านใหม่บ้านใหญ่กกรานนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะออกไม่ได้แล้วนะครับ รถเล็กอันตรายมากนะครับผมเดินนี่จะปิวแล้วนะครับเนี่ย ถ้าปิวก็คงไปอยู่ในน้ำนะครับนะ ถนนสาย นนค่าไปบุ่งขี้เหล็กนะครับ รถเล็กไม่ควรผ่านเนาะเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงนะครับ 19 ตุลาคม 2564 นะครับ